ที่ Suphanburi เขามีงานหนึ่งนะครับ ชื่อว่านาวาภิกขาจารคืออะไรครับ คืองานตักบาตรทางน้ำจ้า จัดขึ้นทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยบริเวณหลังวัดป่าเลไลยก์ครับ วัดที่จัดเป็นเจ้าภาพก็ไม่ใช่อื่นหรอกครับ ก็วัดป่าเลไลยก์นั่นแหละครับ โดยพระองค์ประธานในพิธีครับก็คือพระครูโสพลวีรานุวัฒน์ครับ พระด็อกเตอร์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดป่าเลไลยก์นั่นเองครับ วันนี้ หลวงพ่อท่านลงมาให้พรนะครับนำสวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาลงเรือเป็นลำที่ 9 ด้วยนะครับ เพื่อจะมารับบาตรวันนี้ญาติโยมเยอะเป็นพิเศษครับ ก็เลย จัดการ ขบวนเรือนะครับถึง 2 รอบด้วยกันทุกวันนะครับ จะมีเรือทั้งหมด 10 ลำครับพายตามกันมาในลักษณะดังภาพเลยครับลำแรกก็เป็นเรือพระพุทธนะครับ ก็มีน้องชุดขาวนะครับพายให้พระพุทธนะครับ ตักบาตรพระพุทธก็ได้ แล้วอีก 9 ลำหลังครับ ก็จะเป็นเรือพระสงฆ์ครับ
เรือลำแรกนะใส่บาตรพระพุทธก่อนนะครับเรือลำแรกใส่บาตรพระพุทธก่อนแจ้งนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ใช้พระสงฆ์และสามเณรจากวัดป่าเลไลยก์ครับ ทั้งหมด 9 รูปครับ มารับบาตรกันนะครับ ทุกเช้าครับขบวนเรือจะเริ่มประมาณ 7 โมงเช้าครับ แต่ว่าทางญาติโยมเนี่ยก็จะมาจับจองที่นั่งกันตั้งแต่เวลาประมาณ
ลำแรกจะเป็นพระพุทธนะครับลำที่ 2 ถึงลำที่10 จะเป็น
6 โมงครึ่ง6 โมง 45กันเลยครับ
พระสงฆ์นะครับ
และวันนี้ครับพี่หมีเองนะครับได้มีโอกาสทำหน้าที่มัคคุเทศก์ครับ กับขบวนรถนำเที่ยวคีฮะ183 ครับที่เดินทางมา Suphanburi ก็พาคณะครับมาร่วมงานตักบาตรนะครับ ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนนะครับ แขกจาก คณะของเรานะครับ มากันเต็มแพเลย เราอยู่แพที่2นะครับ หลังจากที่ลอดสะพานไปแล้ว ส่วนแพแรกนะครับ ก็จะเป็นแขกผู้ใหญ่นะครับของจังหวัด Suphanburi ซึ่งทางท่านไวยาวัจกรของวัดนะครับ ก็ให้ข้อมูลว่าที่วัดนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Suphanburi ครับ ถ้าท่านไม่ติดภารกิจอันใด ท่านก็จะเดินทางนะครับ มาร่วมตักบาตร นาวาภิกขาจารนะครับ หรือตักบาตรทางน้ำด้วยกันทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ ไปครับเราไปชมบรรยากาศกันดีกว่าว่างานนาวาภิกขาจารเนี่ยจะดูอลังการยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ
ท่านผู้ นะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด Suphanburi
หากมาในช่วงเช้านะครับ ก่อนที่จะตักบาตรนี่นะครับ
ท่าน
ทางวัดเนี่ยก็มีโรงทานนะครับ เป็นชากาแฟไข่ลวกโอวัลตินนะครับ แล้วก็ขนมขบเคี้ยว แต่ว่าบางวันเนี่ยทางญาติโยมนะครับ ก็จะมีการมาออกบูธนะครับนำข้าวต้มโจ๊กอะไรพวกนี้นะครับ มาร่วมด้วยแต่ว่าวันนี้ที่พี่หมีพาคณะมานะครับ ก่อนจะเริ่มพิธีนี่ฝนตกก่อนนะครับ ก็เลยมีโรงทานแค่เฉพาะของทางวัดเท่านั้นนะครับ การตักบาตรที่นี่นะครับเขาจะไม่ตักบาตรอาหารสดนะ จะตักบาตรเป็นอาหารแห้งกันนะครับ โดยที่อาหารแห้งเนี่ยนะครับ ถ้าเตรียมมาเองก็ได้ หรือว่าถ้าไม่สะดวกในการเตรียมมาเองทางวัดนะครับ ก็จะมีบริการจำหน่าย แล้วก็จัดเป็นชุดไว้ให้นะครับ ชุดเล็ก 20 บาท ชุดใหญ่ 50 บาทเท่านั้นเองครับ รายได้ก็จะเข้าไปทนุบำรุงวัดครับ ส่วน อาหารนะครับที่เห็นมากมายขนาดนี้เนี่ยจะเอาไปทำอะไรพระท่านฉันไม่หมดหรอกครับ ก็จะแบ่งสรรปันส่วนครับ เอาไปทำทานต่อนะครับ ไปจัดสรรให้กับผู้ยากไร้หรือว่าเก็บไว้เป็นกองทุนนะครับ เวลามีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเนี่ยนะครับ ก็จะนำข้าวของนะครับ ในส่วนนี้ครับไปร่วมบริจาคด้วย เรียกกันว่าทำบุญแล้วก็ทำทานไปพร้อมๆกันเลยครับ หลังจากที่ทำบุญตักบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีโชว์การแสดงนะครับ เป็นการเต้นบาสโลปหรือว่าการโชว์พื้นบ้านอื่นๆนะครับ จากชาวบ้านที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ไม่แค่นั้นนะครับ สามารถทำทานได้ด้วยจ้าเนี่ยครับ ให้อาหารปลาฝั่งตรงข้ามก็คือเวทีบาสโลปครับ ซึ่งจะเริ่มโชว์เมื่อขบวนพระเนี่ยไปครบรอบแล้วนะครับ สนใจมาร่วมงานนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน Suphanburi ได้เลยนะครับสำหรับพี่หมีใน EP นี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าอ้อก่อนจบกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจเรเวงเจอร์และ YouTube Follow Me ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าจ้า